ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY Channel นะ เอ่อในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำสิ่งที่ต้องรู้นะครับ เกี่ยวกับเกม Go Go Muffin นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็อย่างเช่นจะมีเอาเพชรไปทำอะไรบ้างเนาะแล้วก็เป็นพวกทำยังไงเวลถึงจะไวนะครับ แล้วก็มีหนึ่งวันทำอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้แล้วก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มในส่วนของหัวข้อต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมมาแนะนำอย่างแรกเลยก็คือการเติมโค้ดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้เติมโค้ดนะ แนะนำให้ไปเติมโค้ดก่อนเลย ก็กดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ซ้ายมือด้านบนนะครับ แล้วก็ฟันเฟืองตรงนี้นะนะครับ กดไปที่โค้ดแรกนะครับ แล้วก็สามารถเติมโค้ดเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ที่ใต้ description ของคลิปนี้นะครับ โอเค ต่อมานะ ผมจะไปพูดถึงเรื่องอ่าเพชรเอาไปทำอะไรนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเลี้ยงเลี้ยงเพชรไว้นะครับ เพื่อที่จะมาเปิดในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับอ่าเพราะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมที่เป็น wishlist นะครับ มันจะเพิ่ม rate นะสำหรับตัวละครหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เราอยากจะได้นั่นเองนะครับ แล้วเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับ ก็จะมีที่เป็น meta นะปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นสุนัขปีศาจนะครับ ก็คือจะสามารถเอาไปใช้ได้ในเอ่อทุกอาชีพเลยนะสำหรับพระอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปเพิ่ม damage เพื่อที่จะฟาร์มอะไรแบบนี้เก็บเวลก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นม้าเขาน้ำแข็งนะครับ ก็จะมี skill ที่เพิ่ม damage ครินะครับ แล้วก็อัตราคริของ skill core ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะ ก็จะมีอ่ะเดี๋ยวเข้าไปใหม่อ่าจะมีน้อง Thunder ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความสามารถที่เขามักจะมาใช้กันก็คือเพิ่ม Attack สองเปอร์เซ็นต์ทุก ยี่สิบ วินะครับ ตรงนี้ก็เอาไปใช้งานแบบพวกเวลาดันด่าน ดันฟาร์มอะไรพวกนี้ก็ดีเพราะ Attack ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็มีสุนัขดาบก็ดีเช่นกันนะครับ มีเพิ่ม damage ทั้งหมด สามสิบห้า แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็ได้ทั้งแรงแล้วก็ถึกด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับที่แนะนำแต่ว่าตัวแรกอ่ะก็แนะนำให้ทุกคนอ่ะเปิดสุนัขปีศาจก่อนนะครับ แล้วก็อ่าพวกเพชรที่เหลือเนี่ย ก็อาจจะเก็บเก็บไว้ดูสถานการณ์ว่าถ้าเกิดกิจกรรมเนี่ยมันเหลืออีกสี่วันนะ ตอนนี้สำหรับคลิปที่ผมอัดอยู่ อาจจะวนกลับมาเปิดเพื่อให้ได้ตัวอย่างน้อยสักสองตัวก็ได้นะครับ ที่เราใช้งานนะ อืม แล้วก็ไอตัวที่สามก็รอมีตามมีตามเกิดไปประมาณนี้แล้วกันอ่ะต่อมาก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่จะมาใช้ก็คือจะเป็นการเปิด skill นะครับเพชรอ่าเพชรก็เปิด skill เนี่ยก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำตัวให้เราเนี่ยเก่งขึ้น เนาะทำให้ตัวเราเก่งขึ้น แล้วก็สามารถฟาร์มได้ไว เก็บเวลได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าพอเราเลเวล แปดสิบ นะครับ ที่จะเปลี่ยนคลาสสองเนี่ย skill ก็จะต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราไปเปิด skill ใหม่นะ skill เดิมเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่า skill ที่เราเปิดมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกับ codex นะครับ ที่เป็นโบนัส stat เนี่ยก็ยังติดตัวไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็ skill ก็เป็นหนึ่งจุดที่ เอ่อ เปิดแล้วก็คุ้มคุ้มค่านะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวมันจะมีในส่วนของเวลประมาณ หกสิบห้า นะทุกคน มันจะปลดในส่วนของอันนี้มา เป็นสมบัติลับนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็เหลือเพชรเอาไว้ที่จะมาใช้ในส่วนของ การเปิดสมบัติลับด้วยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยมันน่าจะใช้เพชรอยู่ประมาณสักสองสามร้อยนะทุกคนที่จะแบบคุ้มๆหน่อยนะอย่างน้อยนะ อ่า เพื่อที่มาเปิดสมบัติลับนะครับ มันก็จะทำให้พลังเราเนี่ยโดดมหาศาลนะครับสำหรับตรงนี้ โอเค ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ร้านค้านิดนึงนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะซื้อตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มี อี เอ็กซ์ พี เนี่ยขาดไม่ได้นะครับ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็มีอันนี้ด้วย เอ่อ ขนมเร่งการเติบโตเนี่ย บางคนเนี่ยมีเยอะก็อาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่าใครไม่พอก็ซื้อ ซื้อไปนะครับ มานี้ก็ในเสบียงอันนี้ผมจะแลกเพชรก่อนละกันเนาะ เพชรมันเอาไปใช้ได้หลายอย่าง แต่ว่าพวก skill พวก เอ่อ อี เอ็กซ์ พี อัพ skill อะไรแบบนี้นะครับ หิน ไอ้ ไอ้พวกนี้เนี่ยก็เอามาใช้ได้หมด แต่เดี๋ยวผมแลกเพชรก่อน นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้า friend เนี่ยก็คือการไปลงช่วยเพื่อนลงดันลงอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะได้แต้มมา หนึ่งอาทิตย์เนี่ยแต้มมันสามารถเก็บได้ พันห้าร้อย แต้มนะทุกคนก็อย่าลืมไปช่วยกันลงช่วยเพื่อนๆลงดันกันนะครับ ก็จะได้แต้มตรงนี้เนี่ยเอามาแลกของนั่นเองนะเนี่ยตรงนี้ ครับ ต่อมาก็จะมีทำยังไงให้เวลไวนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่คนถามกันเข้ามาเยอะนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเวลจะต้องจะไวได้เนี่ยเราต้องตีแรงนะครับ เราจะเคลียร์มอนเร็วเคลียร์ด่านเร็วแบบนี้นะครับ มันก็จะ ทำให้เราเวลไว อันดับต่อมานะครับ ก็จะมีคู่หูที่เรา ไปด้วยกันนะครับ คู่หูที่ไปด้วยกันกับเราเนี่ย แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ดีที่สุดเลยนะ ควรที่จะเป็นเพื่อนเรานะครับ หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ เอ่อพยายามจะไม่ออกตี้เราไปไหนนะครับ เพราะว่าเวลาการที่เราออกตี้ไปเนี่ย มันจะเป็นการเอาบอทเข้ามาในตี้เราอัตโนมัติ แล้วบอทเนี่ยมันจะตีเบานะครับ ตีเบาแล้วก็ มันจะไม่ได้ส่วนในในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ตรงนี้นะครับที่จะคูณ นะครับ แล้วก็รวมถึงทองด้วยนะ ตรงนี้เลยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งนะครับ ที่ เอ่อเราจำเป็นที่ต้องมีแบบเป็นผู้เล่นนะครับ ที่อยู่ที่เราตลอดเวลานะ อ่ะแล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงนะ ตรงนี้คือขวด อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่าเราก็ซื้อมาแล้วพอเราซื้อมาเนี่ย ก็อย่างที่เมื่อกี้เห็นไปตรงบัฟนะครับ เนี่ย อี เอ็กซ์ พี ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ กด อี เอ็กซ์ พี ไว้ตลอดนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เวลไวก็ประมาณนี้เลยนะ ก็เน้น เอ่อ เรียกว่าพัฒนาตัวเราแล้วก็ เพื่อนร่วมทีมที่ไปกับเรานั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆเพื่อนร่วมทีมเนี่ยถ้าเก่งมากนะเราก็จะเวลไวมากด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดเอาคนมาแบกได้อะไรประมาณนี้นะต่อมาก็จะมีเรื่องของ skill ไหนดีนะครับที่จะถามกันบ่อยนะครับก็แก้ปัญหาง่ายๆเลยนะทุกคนก็คือจะมีในส่วนของคำว่าแนะนำตรงนี้นะทุกคนก็เราไปเลือกในคำว่าเทรนเนี่ยด้านล่างนะครับเทรนก็สามารถไป Copy ได้เลยนะครับสำหรับผู้เล่นระดับ top อะไรแบบนี้นะที่เขาฮิตใช้ skill ไหนกันเนี่ยเราก็ไปลอกกันได้นะประมาณนี้เลยครับแล้วก็รวมถึงพรสวรรค์ด้วยเดี๋ยวจะแนะนำไอ้ตรงนี้นิดนึงนะครับให้ทุกคนกดเข้ามาที่ทดสอบได้นะครับแล้วก็ไปดูที่ค่าหัวมังกรก็กดไปที่เอ่อในส่วนของ ranking ตรงนี้นะเนี่ยก็จะมีแบบคนที่เขาเอ่อเรียกว่าพลังเยอะแล้วกันนะครับแล้วก็ทำ damage ได้เยอะนะเราก็สามารถเลือกในส่วนของอาชีพตรงนี้ได้นะครับอาชีพตรงนี้ได้ว่าเราอยากจะดูของอาชีพอะไรแต่ปกติถ้าเราเล่นอาชีพไหนเนี่ยมันก็จะเป็นอาชีพนั้นขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับอย่างคุณ The Dark นี้นะครับเราก็สามารถมาดู skill ที่เขาใช้ได้นะครับดู skill ที่เขาใช้ใช้ได้ แล้วก็พวก op ของที่เขาใช้เนี่ยเราก็ดูได้ครับเห็นไหมแบบนี้ดูได้หมดเลยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของนี่นะครับพรสวรรค์ที่บอกไปนะครับพรสวรรค์เนี่ยก็ดูได้นะครับว่าเขาใช้อะไรนะครับเขาใช้อะไรเนี่ยดูได้หมดเลยรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงนะครับเขาใส่อะไรดูได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็จะมีเรื่องอะไรเรื่องสมุดคู่มือนิดนึงนะครับที่เราจะต้องใส่ใจตรงนี้เพราะว่ามันก็จะเป็นพวก quest อะไรประจำวันด้วยนะแล้วก็ต้องไปทำให้ครบแล้วก็มีเนี่ยความสำเร็จนะครับที่มันจะคอยแจกของนะครับพวกใบ skill นะแล้วก็จะมีเนี่ยตรงนี้มันเป็นน้ำยาพลังงานนะครับเติมที่ผมบอกไปว่ามันเป็นสมบัติลับนะตรงนี้ก็เนี่ยทำความสำเร็จนะครับมันก็จะได้มาอันนี้ด้วยนะโซเชียลเนี่ยคือพิมพ์ในช่องแชทอย่างน้อยเนี่ยวันละหนึ่งข้อความก็ได้นะครับแล้วก็เราก็จะได้แต้มตรงนี้มาทุกวันนะครับเอาไว้ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงนะตรงนี้ก็คืออย่าลืมมาทำกันนะครับอ่ะแล้วก็มีในส่วนของกิลนะครับกิลก็แนะนำอันดับแรกเลยรดน้ำนะครับรดน้ำเนี่ยก็สามารถรดน้ำไปสักเออวันละเท่าไหร่วันละสามครั้งอืมมันจะลดฟรีหนึ่งนะแล้วก็เสียเพชรอีกสองรอบเนี่ยก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับประมาณนี้ได้อยู่แล้วก็ต่อมาเนี่ยของในร้านค้านะครับก็พวกเนี้ยจริงๆซื้อได้หมดเลยนะครับซื้อได้หมดเลยนะยกเว้นไอ้ที่มันเป็นเหล็กกับเงินเนี่ยไม่ต้องซื้อเนาะแล้วก็ซื้อพวกเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามา up skill ห้านะเดี๋ยวมันใช้เยอะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับพวกข้อมูลต่างๆที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้นะครับยังไงถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ